สวัสดีครับแอดมินโอ๊ต
ครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้อ๋อมีกะหล่ำปีซอยกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่เดี๋ยวเรามาทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลาครับ
โอเคครับ
ไม่ได้ทอดน้ำปลานะผัดน้ำปลา
ผัดน้ำปลานะ
ผัดน้ำปลา เพราะน้ำมันเราไม่ไหวไม่ไหวน้ำมันเยอะใช้มันเยอะ
เอ๊ะผมเห็นนี่ผัด น้ำปลาเดี๋ยวเรารอดูหน้าตากันดีกว่า
ใช่
นะครับ
คือปกติเราเอาไป ปกติมันเป็นกะหล่ำปีทอดน้ำปลาแล้วก็เอาไปทอดกับน้ำมัน
อ๋อ
แล้วก็เอาขึ้นมา ปรุงกับน้ำปรุงน้ำปลาขึ้นแต่นี้คราวนี้ เราเป็นผัดน้ำปลา
เดี๋ยวผมรอดูเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับครับแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวประกาศแหมคือจริงๆคลิปมันออกบ่อยแล้วนะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเอาเป็นว่าตอนนี้รายการเราเปลี่ยนชื่อแล้วแล้วกัน
<laughs>
<laughs> นะครับตอนนี้เป็นรายการของเรานะครับรายการชื่อว่าเลขเด่นเมนูเด็ดนะครับสมาชิกท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะเข้าร่วมรายกลุ่มนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE @โหราพารวย88นะครับถ้าถามเขียนยังไงไม่ต้องคิดมากครับดูข้างล่างนี้เลยครับมีเขียนวิ่งอยู่ข้างล่างวิ่งอยู่ข้างล่าง
ครับ ข้างล่างมี ดู ข้างล่างได้เลยครับ
นะครับหรือใครต้องการเข้าห้องกลุ่มแบบ direct เลยนะครับเลื่อนลงมานิดนึงครับตรงคำอธิบายคลิปนะครับจะมี ลิงก์กลุ่มนะครับแปะเอาไว้ให้สามารถกดแล้วก็เข้าลิงก์ได้ไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็แจ้งเลยนะครับว่ามาจากรายการเลขเด่นเมนูเด็ดนะครับและแอดมินก็จะส่งท่านนะครับไปยังห้องที่มีการ แนะนำนะครับแนะนำหลายๆเรื่องนะแนะนำเกี่ยวกับดวงดาวแนะนำตัว
ครับผม ตัวเลขหรือแม้กระทั่งว่าอาหารสูตรอาหาร
ถูกต้องครับอันที่สำคัญครับอาหารสูตรอาหารนะครับรู้สึกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวเรารอดูกัน
มันเป็นอาหารแบบ ที่เราใช้คำว่าบ้านๆ
บ้านๆครับ
<laughs>
หลายเมนู
คือเมนูเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่บ้านๆ
ว่าผมเห็น
แต่วิธีการทำเราเน้นให้แบบว่าใช้อุปกรณ์ที่ว่าเรามีอยู่ในบ้านก็คือง่ายๆ
เรา ผมเห็นเนี่ยบ้านๆมาหลายเมนู
ตั้งแต่น้ำซุปละตั้งแต่น้ำซุปแล้วเห็นไหมน้ำซุปก็บ้านๆ <laughs> ง่ายๆ
ผมเห็นหลายเมนูแล้วครับเนี่ยบ้านๆเนี่ยหลายเมนูแล้ว วันก่อนนี้ก็นั่นนะครับเป็นไงครับ เป็ดอบยอดผัก
คือสูตรอาจจะไม่เป๊ะ เพราะว่าเราทำที่บ้านเราจะมีอุปกรณ์ไม่ครบอย่างรอบที่แล้ว กั้งทรงเครื่องก็จะขาด
อ้าว
เกาลัก เม็ดบัวแห้ว เราจะขาดพวกนี้ไป เราจะเอาแบบว่าที่พอหาได้ พอหาได้แล้วก็วิธีทำเราก็จะมีความรู้สึกเอ้ยทำไมมันทำง่ายจังแป๊บเดียวขึ้นแล้ว แต่พอออกมาหน้าถ้ามองจากหน้าตาไม่มองวิธีทำมันก็จะมองเอ้ยเป็นเหมือนโอ้มันยุ่งยากสลับซับซ้อนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ใช่ โอ้ถูกต้องใช่เลยครับมันดูแบบ อลังการมากหน้าตามันออกมานะครับ
บางทีบางอย่างเรามองแล้วมันมองเหมือนเอ้ยมันน่าจะ น่าจะยุ่งยากเนาะน่าจะนี่แต่จริงแล้วเราสามารถ ใช้วิธีลัดได้ครับทำให้มันดูแบบเฮ้ยโอ้โหโคตรง่ายเลย <laughs> แต่พอออกมาแล้วมันอลังการอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลยครับว่าหน้าตามันจะ
แต่บอกก่อนนะครับเอาไปใช้ทำแบบว่าตามร้านอาหารตามโรงแรมเนี่ย ไม่ผ่าน
<laughs>
<laughs> ไม่ผ่าน ที่ไม่ผ่านไม่ใช่รสชาตินะครับคือ
ผม
ถ้ามีกุ๊กใหญ่หรือมีเชฟที่เขาเทสเนี่ยคือไม่ผ่านนะครับแบบเนี้ยเพราะมันขั้นตอนต้องมีไอ้นั่นต้องไอ้นั่นลงก่อนต้องนี่หลายๆอย่างครับแต่ของเราไม่
ผมว่าไม่ผ่านตั้งแต่น้ำซุปแล้วครับแอมนี้ <laughs> เดี๋ยว ใครไม่เห็นน้ำซุปเลยของเรานี่ใส่ปิ้ง
ครับเราใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับ
ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับ อ๋อกะหล่ำปีนี่คือเราลวกน้ำก่อนใช่ไหมครับ
ก็ใส่กระ ครับ เราลวกให้มันสะดุ้งสะดุ้งครับไม่เอาสุก เราก็ใส่กระเทียมสดลงไปนะครับ เจียวให้หอม
นะครับ ครับและสำหรับส่วนผสมนะครับด้านใต้ของคลิปโอ้โหไฟขึ้นนะ โอ้โห นะครับ สำหรับส่วนผสมนะครับส่วนประกอบของเมนูต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ที่ ใต้คลิปนะครับ
นี่เลยครับยืนหนึ่งน้ำปลา
น้ำปลานะครับ
แค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว
เป็นไงครับเสร็จแล้วครับกะหล่ำปีน้ำปลา
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า หน้าตารสชาติเป็นไง คือไม่อยากจะบอกเลยครับว่ากลิ่นตอนนี้นี่คือแบบว่ายั่วน้ำลายมากครับ
มันก็จะหอมกระเทียมเจียวกับน้ำปลานะครับ
หน้าตา หอมมากครับหอมจริงครับ เหมาะสำหรับเป็นกับแกล้ม
ครับเหมาะสำหรับทานกับแกล้ม
<laughs> คือจริงๆ ทานเล่นได้นะครับผัดผักแบบนี้นะครับ
แล้วคราวนี้เราก็จะมาโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ
เราโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ โหหน้าตามาแล้วครับ ไม่ใช่เฉพาะหน้าตาสีสันก็มาแล้วด้วยครับ
แล้วก็ตบด้วยกุ้งแห้งทอดนะครับ
กุ้งแห้งทอดนะครับ
อุ้ย
โอ้ยกุ้งดิ้น
กระเด็นออกนอกกรอบ ไม่ยอมตายครับ
ครับเดี๋ยวให้ดู
ครับเสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับ
ประมาณนี้ครับ